สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหุงที่เรียกว่าข้าวหุงค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ ว้าสปอน อยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นโปรไหมหรือว่าเป็นบั๊กหรืออะไรทุกคนหากทุกคนรู้นะฝากคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ด้วยนะโอ้โห โปรหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า Brookhaven เนี่ยเขาจะมีโปรด้วยอู้เจอครั้งแรกเลยหรือว่าทุกคนอาจจะชินแล้วโอ้มีการมาป่วนเพื่อนบ้านด้วยเดี๋ยวถ้าหากว่าเราเนี่ยสร้างบ้านตรงนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยจะมาป่วนเราไหมเราไปสร้างบ้านแพงๆหรูๆดีกว่าโอ้โหโปรทุกคน รายงานดีปะเนี่ยแต่ถ้าหากเขาไม่ใช้โปรหรือว่าเป็นบั๊กเนี่ยเราก็ผิดอีกแหละโอเคมาสร้างบ้านกันเราสร้างบ้านปุ๊บ โอเคบ้านแสนสวยของเราเสร็จแล้วรีบล็อกบ้านทันทีอยากรู้จังเลยว่ามันชื่ออะไรเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยไอสปอนเอ้าทุกคนไม่เห็นสงสัยมันแต่งตัวในนี้อ่ะทุกคนเป็นตัวสปอนไม่หรือว่าบั๊กไม่เข้าใจอ่ะพี่ไม่เคยเห็นพี่ไม่เคยอะไรเนี่ยครั้งแรกเลยโอ้ โคตรน่ากลัว โอ้ มันทำได้ยังไงวะเนี่ยบอกหน่อยสิจะเอาไปทำด้วยทุกคนที่ดูคลิปพี่อยู่เนี่ยมีใครทำเป็นไหม พี่อยากลองทำถ้าหากว่ามันเป็นโปรนะน้องๆก็ไม่ต้องทักมานะ โอเคสรุปก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันชื่ออะไรสงสัยเราก็คงจะไม่รู้ถ้าหากเราไม่เห็นชื่อมันดูชื่อไม่ได้อะทุกคน เฮ้คุณทำมันยังไงโอ้โหมีคนต่างชาติสงสัยเหมือนเราเลยรอคุณคือแฮกเกอร์อ๋อ มันเป็นโปรเมื่อกี้เขามาบ้านหลังนี้ใช่ไหมเจ้าของบ้านพิมพ์บอกว่าหยุดหยุดเฮ้หน้าตลกวิเศษไม่เห็นจะวิเศษเลยนะคะทุกคนโอ้โหมาป่วนเพื่อนโดยเฉพาะเลยถ้าหากรู้จักชื่อนะ แบนไปตั้งนานแล้วไอ้โปเนี่ยโอ้แมปเขาทำมาดีๆมาเล่นโปมาก่อความวุ่นวายให้กับคนอื่นดูทุกคนดู ถ้าพิมพ์ว่าฟักนี่ก็คงจะโดนแบนนะเราจะโดนแบนแทน stop spawn block โอ้เขาถึงกับพิมพ์ว่า stop spawn block แล้วคนนี้ก็พิมพ์ว่า no อ๋อเห็นชื่อแล้วนี่ไงโอเค FIG เขาเป็นโป นี่ไงทุกคนเจอแล้วรายงานเลย text chat กับอวตารเลือก text chat แล้วกันสาเหตุก็คือเล่นโป ตรงนี้แล้วกันเนี่ย off sale link โอเครายงานเพื่อโดนรายงานไปแล้วเป็นไงล่ะยังไงก็ไม่โดนแบนอยู่ดี <laughs> stop มาพี่ลองมาอยู่บ้านของตัวเองดูว่ามันจะมาป่วนพี่ไหมโอเคปะรอกัน
5 minutes later.
โอเคค่ะทุกคนรู้สึกว่าไอ้โปตัวนั้นเนี่ยมันจะไม่มาบ้านเราเลยหรือว่ามันโดนแบนไปแล้วจากที่เรารายงานใครอีกเนี่ยนี่คลิปเราก็คงสั้นไปหน่อยนะโอเคงั้นเราจะมาเล่นกับน้องสาวคนนี้ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าพี่เนี่ยไม่รู้จักที่ซ่อนตู้เซฟบ้านหลังนี้ถ้าหากน้องๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ด้วยนะ ถ้าตรงนี้ก็คงเป็นน้ำร้อนสินะ บ้านหลังนี้รู้เขาพิมพ์อะไรอ๋อรูปหัวใจโอเคโอเคนี่น้ำร้อนโอ้โห เหมือนคนจมน้ำตุ๋ยอ่ะทุกคนมาถ้าหากเราพิมพ์ภาษาไทยกับเขาดีดีจ้าฉันคนไทยแล้วเขาก็เดินหนีเราไป <laughs> เขาไม่ได้บ้านฉันสงสัยตู้เซฟคงอยู่ด้านล่างบ้านหลังนี้นะคะคิดว่าเพราะว่าพี่ไม่ได้หาตู้เซฟข้างล่างนี่เลยตรงนี้ก็เป็นสระน้ำหรือว่ามันอยู่ใต้สระน้ำวะทุกคน ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่นะ อีใครเนี่ยมีสองคนด้วยดีพวกคุณทำอะไรกัน แปลกๆนะแปลกๆนะเนี่ยสองคนนี้เนี่ยกลางวันแสกๆแถมอยู่หน้าบ้านฉันอีก อีมันอยู่หน้าบ้านคนอื่นอนาจารมากโคตรอนาจารเลย ยิงเลยเอ้ยอนาจาร โอ้หน้าบ้านฉันหน้าบ้านฉันกลายเป็นรีสอร์ทไปซะแล้วอันนี้น่าจะเป็นคบเพลิงนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะเข้าไปได้ยังไงเฮ้ยเข้าไปได้ยังไง มาเราตามเข้าไปดีกว่าว่าเขาอาจจะหาตู้เซฟของเราได้เดินตามเดินตามไปตู้เซฟปะเดี๋ยวหาด้วยเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตู้เซฟอยู่ไหน go ตู้เซฟสวัสดีหุยมีคนพิมพ์ว่าสวัสดีด้วยสงสัยเขาพิมพ์ว่า hi แล้วส่งรูปหัวใจมาด้วยนะไป go go ตู้เซฟหาไม่เจอเนี่ยแอบดีเหลือกเกินมาปาตามโอ้โหสองตัวนั่นอันนี้ก็แบบเกกันไม่เลิกเลยสองคนนี้เนี่ยอุจจาตาเหลือเกินแบนจากบ้านได้ปะ ดีมากดีมากน้องเอาไปทิ้งอ้าว มาขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยขึ้นไปทำอะไรก่อนเฮ้อเข้ามาทำอะไรก่อนบ้านคนอื่นน่ะเข้ามาทำไม ทุกคนรวย yes แต่ยังไงแทนที่เขาจะเข้าเซิร์ฟมาแล้วเขาแต่งตัวสวยๆและหล่อเหมือนทุกคนนะดูคนนี้นี่คนนี้ก็เบคอนคนนี้ล่ะคนนี้ก็เบคอน แล้วน้องคนนี้ล่ะอันนี้ก็เบคอนน้องคนนี้ล่ะ เออ ทุกคนนะเข้าเกมมาเขาแต่งตัวสวยๆหล่อๆแล้วน้องคนนี้ก็พิมพ์มาถามวิธีการเติม Robux แล้วมาถามแบบคนไม่เติมเหมือนกันนะเธอเป็นเด็กเหรอ เธอเป็นเด็กเหรอ ถามคนนี้แต่เราจะตอบไง Yes I'm 9 year old ฉัน9 ขวบ ทุกคนมีอวตารที่ดี <laughs> เขาไม่รู้หรอกคะว่ามันแต่งตัวได้อะชั้น 12 อ๋อ ชั้น 12 มันน่ะสามารถแต่งตัวได้ เข้าใจไหม ยังไง เราจะบอกเขายังไงวะเอางี้เลย กดหน้ายิ้ม กดรูปหน้ายิ้ม ฉันไม่คิดว่าพวกเราสามารถแต่งตัวได้ โอเค กดหน้ายิ้ม เสร็จแล้ว โอ้ ขอบคุณแล้วก็จากไป ฉันรักไอเดียสีของ โอเค ไม่เข้าใจ โอเคไว้ก่อน โอเค มันพิมพ์อีหยังเนี่ย พิมพ์มั่วๆมา โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่พี่เห็นไอตัว spawn หน้ายิ้ม พี่ไม่เคยเห็นไง พี่ไม่เคยเห็นใน map Brookhaven ว่ามันเป็นโปรหรือมัน bug หรืออะไรทุกคน ยังไงพี่ก็รายงานมันแล้วแหละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ด้วยนะว่าตู้เซฟบ้านหลังนี้มันอยู่ไหน โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ๋อมีคนจมน้ำตุย แล้วผู้หญิงก็ยืนร้องไห้ โอเค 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 รู้แล้วว่าตุย โอเค ไปละ บ๊ายบาย แล้ว ทำอะไรกันเนี่ย